ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัทเอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ยกขยี้สุขีช่อง
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มในรายการยกโขยงยกขยี้แน่นอนครับ เจอกับผมจะต้องมีเมนูอาหารอร่อยๆมาแนะนำคุณผู้ชมอย่างแน่นอน และผมเนี่ยจะไปเดินช้อปปิ้งจับจ่ายตลาดไหนนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ขอตัวมาขายส้มก่อน ส้มกำลังมาแรงนี่ มาแล้วครับเลขเข้ามา เขียวหวานโชกุนสายน้ำผึ้งมาเลยครับนี่ นี่นะครับผมอยู่ที่แลนด์มาร์คจังหวัดสมุทรสาคร ผ่านไปผ่านมาจะต้องเห็นภัตตาคารนี้อย่างแน่นอนนะครับ อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน นั่นก็คือภัตตาคารนิวรสทิพย์นั่นเองครับปลาสลิดมีแบบทุกแบบเลย แดดเดียว สดสดก็มีทอดแล้วก็มีเป็นแพ็คก็มีอะไรฮะ ให้ชิม ไม่คิดเงินไม่คิดเงิน อ๋อไม่คิดเงิน ไม่คิดเงินไม่คิดเงิน อ๋อนึกว่าให้ชิมว่าแบงค์ผมเค็มไหม
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
พยายามตะเวนหาของอร่อยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมอยู่ที่แลนด์มาร์คจังหวัดสมุทรสาคร ผ่านไปผ่านมาจะต้องเห็นภัตตาคารนี้อย่างแน่นอนนะครับ อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน นั่นก็คือภัตตาคารนิวรสทิพย์นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จุ๊บจิ๊บ
อยู่กับพี่เต้ยนิวรสทิพย์
ครับผม
นะครับพี่เต้ยนี่ก็คือเป็นทายาทรุ่น
รุ่นที่สามครับผม
รุ่นที่สามนะครับ generation สามแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ก็คงต้นตำรับเดิมไว้
ใช่ครับ
นะครับเพราะ
ยังคงที่สูตรอากงที่เคยให้มาอยู่
โอ้โห
สูตรทอดมาถึงรุ่นป้าแล้วมาที่รุ่นผมครับ
ก็คือผมละแวกนี้นะ ก็เป็นเป็นวัฒนธรรมของชาวจีนนะครับ ก็มีทั้งอาหารการกินที่บ่งบอกได้เลยว่าชาวจีนเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่
ครับ ใช่ถึงขั้นที่เรียกว่าเอ่อชาวสมุทรสาครมีฉายาว่าลูกหลานมังกรครับผม
ใช่ครับ อือหือทีเด็ดเลยทีเดียว
เป็นท่าเรือสมัยก่อน
อาหารภัตตาคารนิวรสทิพย์ก็เลยเป็นแนวนี้
ใช่ครับ
ครับผม วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ครับ ก็เราเป็นเมืองมหาชัยนะครับจะเน้นเรื่องอาหารทะเลสดก็บนโต๊ะเนี่ยจะมีเป็นปลาเก๋าสามรสนะครับปลาเก๋าทะเลสดๆรวมถึงปลาหมึกผัดไข่เค็มก็ใช้หมึกสดทำไม่แช่สารอะไรนะครับ
อืม ครับ ครับ
รวมถึงบะหมี่ผัดฮ่องกงหรือเรียกว่าหมี่เตี๋ยวนะครับ
ครับ
ก็จะมีกุ้งทะเลกับปลาหมึกกรอบนะครับผัด
ครับผม
หอมกระทะและนี่ก็เป็นตัวชูโรงของที่ร้านกันก็คือแห่กึนกุ้งครับทำมาจากกุ้งทะเลครับผม
แห่กึนกุ้งนะครับ
ใช่พี่
มาที่นี่ต้องสั่งเลย
ใช่อร่อยผม
คู่กับหอยจ้อ
ใช่ครับ
อ่าโอ้โห หอยจ้อก็จะเป็นปูแพเกลือจะเป็นกุ้ง
ครับ ใช่ครับผม
อ่าเป็นลักษณะคล้ายๆกันสโลแกนที่นี่ว่าอะไรนะพี่
ยกพลขึ้นบกสดส่งตรงจากทะเลครับพี่จุ๊บจิ๊บ
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกเลยนิวรสทิพย์เนี่ยเหมือนเป็นแลนด์มาร์คมหาชัยครับผมอ่ะผมขออนุญาตลองชิมนะครับ
ได้เลยครับกัน
ผมอยากลองหมี่ก่อนเลย
ได้
ครับ
หอมเลยครับ
อืม
บดเอ่อบวกกับกุ้งทะเลสดๆกรอบๆเด้งๆหวานๆโดยที่ไม่ใส่สารอะไรนะครับ
ครับ เชื่อเลยกุ้ง
เป็นเมนูขายดีของที่ร้านนะฮะ
อ่ะ อาหารทะเลสดๆสดอยู่แล้วที่นี่นะครับเดี๋ยวเดินไปข้างหลังนะโอ้โหปลาเปิดที่ช้อนขึ้นมาทำกันเลยอะ
ใช่ครับ
สดสดดิ้นดิ้นกันเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ถึงว่าอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนะครับกับภัตตาคารนิวรสทิพย์ โอ้โห
ผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ชอบมากนะครับ
แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ กุ้งนี่อย่างที่พี่เต้ยบอกสดสดเด้งเด้งนะครับกัดเข้าไปหอมแล้วเจอกับเส้นหมี่ที่ผัด สไตล์ฮ่องกง
อ่าครับ
นะครับก็เป็นรสชาติที่กลมกล่อมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับอร่อยดีมีประโยชน์นะครับมีทั้งไข่มีทั้งผัก
ครับ
นะครับและก็มีเห็ดด้วย มาต่อกันที่หมึกผัดไข่เค็มดีกว่าครับ ปลาหมึกนี่สดอยู่แล้ว
สดครับไม่ใส่สารแช่อะไรเลย
ดิ้นๆเลยแต่นี่จานใหญ่มากนะ
ครับ ลองทานคู่กับบะหมี่ดูก็เข้ากันนะพี่
อ่าก็ได้นะครับ คือคือคือหมี่เนี่ยลักษณะรสชาติเขาเป็นกลางๆสามารถร่วมกับอะไรก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ สไตล์ ผัดสไตล์ฮ่องกงแบบกลมกล่อม
หมึกสดไม่มีกลิ่นคาวครับแถมหวานด้วย
อืมถ้าหมึกไม่สดเนี่ยผมเคี้ยวไปไม่มีขาดอ่ะ ใช่ครับต้องเคี้ยวหลายรอบเลยครับแต่ว่าปลาหมึกได้กัดไปแล้วคือชึบแล้วก็แบบให้ความความสดรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันมีรสชาติแล้วเจอกับไข่เค็มเบรกเข้าไปนะครับแล้วก็
<laughs>
ความหอมของพริกเหลืองพริกแดง
ใช่ครับ
โอ้โหมามาถึง
ไอ้นี่เป็นตัว
กระเป๋า
ปลาเก๋าครับ
<laughs> ปลาเก๋าแล้วครับผม
อ่าเป็นเมนูที่ชูโรงของที่ร้านให้อยู่ได้ถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
นี่คือซอสสามรสต้นตำรับ
ครับเดี๋ยวผมทำบริการให้นะลาเลยนะ
ราดเลยเหรอพี่ โอ้โหเป็นเกียรติอย่างสูงครับพี่เต้ยครับว้าว
ครับเดี๋ยวลองชิมดูครับ
เอากลางๆเลยนะ
เอาตรงเนื้อตรงกลางเลยฮะ
กลิ่นน้ำซอสสามรสเนี่ยหอมเตะออกมาเลยอ่ะ
เป็นเมนูที่ผมกินตั้งแต่เด็กเลยครับเมนูเนี้ยครับ
รสชาติกลมกล่อมนะครับ แล้วตัวปลาเนี่ยสดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ช้อนขึ้นมาแล้วก็ ประกอบอาหารได้เลยนะครับแล้วก็เจอกับรสสามรสซอสสามรสของต้นตระกูลนิวรสทิพย์
นิวทิพย์เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อืมดีมากๆครับคุณผู้ชมครับราคาไม่แพงด้วยอ่ะเรามาต่อที่แหกกึนกุ้ง เสิร์ฟคู่กับ
น้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยครับแห่ที่แปลว่ากุ้งครับผม
น้ำจิ้ม อ่าแหกกุ้งนะครับนี่ก็คือ
วัตถุดิบที่เราใช้กันที่ทำนะครับทำจากกุ้งทะเลครับ
แหกกึน กุ้ง อ้าว ฟองเต้าหู้นี่บางๆนะครับทอดแบบกำลังพอดีเลย นะครับผมขออนุญาตชิมแบบไม่ได้จิ้มเลยนะครับก็จะได้รู้ว่า
<laughs>
รสชาติของตัวแฮกึนกุ้งเนี่ยมันมันมีอะไรโดดเด่นมากนั่นก็คือกุ้งนั่นเองก็คือก็คือกัดไปสัมผัสแรกก็คือเจอเนื้อกุ้งแหละ
โหใส่กุ้งเยอะมากครับเมนูเนี้ย
เยอะมากจริงขออนุญาตจิ้มนะครับ เจอกับน้ำจิ้มบ๊วยจะเป็นไงดูสิ เอาไว้ทานกับข้าวยิ่งดีเลย นะครับมันเพราะว่ามันมันมันกลมกล่อมความหวานและความหอมของบ๊วยเจอกับกุ้งเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ความ ความที่มีเต้าหู้ทอดเข้าไปอีกมันก็ ต้องสั่งครับนิวรสทิพย์เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าทางภัตตาคารนิวทิพย์นะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับเปิดทั้งหมดเจ็ดวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับ
สามารถโทรมาสำรองโต๊ะก่อนได้
ใช่ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หก ครับ
นะครับเข้าไปทางเพจ Facebook ก็ได้
ใช่เพจ Facebook ของทางร้านนะครับชื่อภัตตาคารนิวรสทิพย์มหาชัยครับ
และการันตีความอร่อยได้เลยนะครับเพราะว่าความใส่ใจของเขานี่ขนาดเป็นรุ่นสามแล้ว
ครับผม
นะครับยังคงความอร่อยได้ขนาดนี้อย่าลืมแวะมาครับกับภัตตาคารนิวรสทิพย์นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้ยมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะไปจ่ายตลาดที่ไหนและจะทำเมนูอะไรอร่อยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่าลืมติดตามชมนะครับตอนนี้ผมขอจัดการหมี่นี้ก่อน เหมาเลยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่า
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับอยู่ในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนั่นเองนะครับวันนี้มาเลือกซื้อวัตถุดิบถึงตลาดทะเลไทยกันเลยทีเดียวและวันนี้ครับผมอยู่กับท่านประธานบริษัทมหาชัยร่วมใจพัฒนาหรือว่าเจ้าของตลาดทะเลไทยท่านดรสุวรรณชัยแสงสุขเอี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ยังหล่อยังหนุ่มอยู่เลยนะครับเนี่ยบริหารตลาดใหญ่โตขนาดนี้และที่สำคัญมีแต่ของที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้ไม่ใช่ท่านด็อกเตอร์เพียงคนเดียวนะครับยังมีนี่ครับเจ้าแม่ตลาดไทย
ทะเลไทย
เจ้าแม่ทะเลไทย
<laughs>
เจ้าแม่ตลาดทะเลไทยครับพี่เต้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เต้พงพันธ์
ฟาร์มแอนด์ซีฟู้ด
พงพันธ์ฟาร์มแอนด์ซีฟู้ดนะครับวันนี้ก็จะพาผมไปเลือกซื้อวัตถุดิบอาหารทะเลสดๆกันของสดของแห้งนี่ละลานตาไปหมดเลยครับก็ซื้อของฝากที่นี่ก็ยังได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
และเห็นว่ามีปลาสลิดด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับปลาสลิด
จะมีปลาสลิดตากแห้งครับ ซึ่ง คนนิยมมาซื้อกันมากที่นี่นะครับครับเป็นอร่อยครับปลาสลิดที่นี่
ใช่ค่ะ
ปลาสลิดตากแห้ง คือปลาสลิดจะต้องนึกถึงบางบ่อแต่มหาชัยนี่ก็
ใช่ ทุกบ่อ
อ๋อเราเราทุกบ่ออร่อยอร่อยกว่าบางบ่อ
ยิ่งกว่าบางบ่ออีกนี่คือทุกบ่อเลยครับเราไปดูปลาสลิดกันไหม
ทุกบ่อ เชิญเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลาย
นี่ ปลาสลิดมหาชัย
สุขีช่องสาม
ครับอันนี้ปลาสลิดสมุทรสาครนะครับ
ครับ
น่าจะอร่อยกว่าบางบ่อครับเพราะเรามีทุกบ่อ
อร่อยทุกบ่อ
อร่อยทุกบ่อ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมีให้เลือกเบอร์นู้นเบอร์นี้ไม่รู้ว่าปลาสลิดอยู่พักไหนกันบ้างเฮ้ย ไม่เกี่ยวคือไซส์ขนาดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ
ใช่ครับราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ
แล้วก็มีทั้งไข่ปลาสลิดนะครับแล้วก็มีทั้งแบบทอดแล้วนะครับผมอยากจะลองชิมสักตัวนึงครับคือถ้าเป็นแม่กลองก็คือจะเป็นปลาทู
ใช่ค่ะ
หน้างอคอหัก
ปลาทูที่สมุทรสาครก็มีนะครับ
เหรอครับ
ครับ
ที่นี่ก็มี
ครับปลาทูของเรานี่เป็นหน้าเลิศเชิดยิ้มครับ
ตลาดทะเลไทย ดีกว่าหน้างอคอหัก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือหน้าเลิศเชิดยิ้ม
ใช่
อ่าปลาทูของเฮียสุวรรณชัยนะครับตลาดทะเลไทยนั่นคือเป็นปลาทูแบบหน้าเลิศเชิดยิ้มอ่า
ใช่ครับ
พี่แกะให้ด้วยเหรอน่าแจ๋วเลยทานง่ายๆได้ลองชิมกันนะครับปลาสลิดมีแบบทุกแบบเลยแดดเดียวสดๆก็มีทอดแล้วก็มีเป็นแพ็คก็มีอะไรฮะให้ชิม
ไม่คิดเงินไม่คิดเงิน
อ๋อไม่คิดเงิน
ไม่คิดเงินไม่คิดเงิน
อ๋อนึกว่าให้ชิมว่าแบงค์ผมเค็มไหม ขอบคุณนะครับขายเป็นทอดแล้วก็มีนะครับเป็นปลาสลิดทอดตัวละสี่สิบบาท นี่คุณผู้ชมครับมามาชิมได้เลยสดสดใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับโอ้โห เนื้อขาวจั๊วเลย
อร่อยครับไม่เค็มครับที่นี่
อืม
ครับ
อืม
รสชาติดีพวกภัตตาคารต่างๆเนี่ยครับเขาก็มาซื้อที่นี่นะครับ
ครับ
ภัตตาคารในกรุงเทพเนี่ย
อันนี้คือกล่องละกล่องละหนึ่งโลก็ราคานี้นะเบอร์สี่ตัวใหญ่สุดเบอร์หนึ่งใหญ่สุด
ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองดีซื้อกลับบ้านเบอร์หนึ่งแล้วกันครับเอาเบอร์หนึ่งหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวมาจ่ายสตังค์นะ โอเคครับไปกันต่อเลยครับปลาสลิดก็อร่อยนะครับซื้อกลับบ้าน ไปฝากใครก็ได้เก็บไว้แล้วค่อยมาทอดเพราะว่าที่นี่เขาแดดเดียวแล้วด้วย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยก
นี่ และวันนี้นะครับ พี่เต้จะเมนูอะไรดีครับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเมนูปลากระพงทอดสามรส
อ่าแวะร้านปลาได้โอ้โหนี่กุ้งลายเสือ
กุ้งก็มีนะคะ อันนี้ปลาจาระเม็ด
ปลาจาระเม็ด
ค่ะ
กุ้งแชบ๊วยทะเล
แชบ๊วยก็มี
กุ้งขาว
ค่ะ
แชบ๊วยนี่ดูโอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
หนาเลยอะ
อันนี้เป็นแชบ๊วยจากทะเลเลยนะครับไม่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 ได้เลี้ยงแล้วก็กุ้งลายเสือก็เช่นกันครับจากทะเลครับ
แชบ๊วยทะเล ก็ทะเลเลย นี่กุ้งขาวก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทั่วไป
ค่ะ
นะครับโอ้โหปลาอินทรีกระพงขาวกระพงแดงเก๋าสดโอ้โหหัวปลาเก๋าเลอะเทอะเลยแต่วันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ
ค่ะ ปลากระพงสามรสค่ะ
อ่าฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องเลือกปลากระพงนะครับเป็นกระพงขาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กระพงสามรส
ค่ะ
อ่ะเลือกเลยครับ
ประมาณแปดเก้าขีด เนี่ยค่ะ
อ่า
นี้เราจะเอาไปทำนี้นะคะ
นี่นี่ขนาดนี้รู้เลยแปดเก้าขีด
ใช่ค่ะ ขนาดนี้ทอดกำลังดีนะคะ
ครับเอาไปไปทอดน้ำปลาก็ได้
ได้หมดค่ะ นึ่งมะนาว นึ่งซีอิ๊วได้หมด
ครับทอดน้ำปลาส่วนมากก็จะแบบ
ค่ะต้มยำก็อร่อยใช่ค่ะ
ก็คือสั่งที่นี่ก็ขอดเกล็ดทำที่นี่ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้ทางร้าน
สั่งเลยว่าละ
ทำให้เลยว่าเราจะทำอะไร ค่ะทางร้านเขาก็บริการให้เรานะคะ
อ๋อครับผม อ่าสั่งเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปทำการกับเมนูปลาเก๋าสามรสเฮ้ย
ค่ะ ปลากระพงทอดสามรสค่ะ
กับเมนูปลากระพงสามรสครับผมเมื่อกี้เราก็ไปเดินกันมามีทั้งของสดของแห้งผลไม้
ผลไม้ครับ
นำเข้าส่งออก
ครับ
ครบเครื่องเลย
ครับ
อยากให้ท่านดรฝากหนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ยแวะมาที่ตลาดทะเลไทยหน่อย
อ๋อครับก็ถ้าอยากทานอาหารทะเลสดๆอร่อยๆนะครับก็มาแวะที่ตลาดทะเลไทยได้นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแนะนำให้มาที่นี่นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
มาเลือกอาหารทะเลสดที่นี่แล้วก็ให้ร้านเขาปรุงให้
ปรุงได้เลย
ครับ
นะครับก็จะทานที่นี่อร่อยมาก
ครับ
นะครับเชิญชวนนะครับมาเลยนะครับตลาดทะเลไทยครับ
เชิญเลยครับตลาดทะเลไทยนะครับผ่านตลอดแต่ไม่ค่อยได้แวะนะโดยส่วนตัวผมอ่ะเพราะว่าเรากลัวเข้ามาแล้วแบบเอ้ยไม่ไม่รู้ว่าเป็นตลาดแบบไหนพอเข้ามาแล้วเอ้ยตลาดโอโถง
อ๋อครับ
ค่ะ
สะอาดสะอ้านปลอดโปร่งครบเครื่องครับอย่าลืมครับฝากด้วยครับกับตลาดทะเลไทยนะครับผ่านมาเส้นพระรามสองแวะเข้ามาได้เลยครับอ่ะวันนี้เราไปทำอาหารกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
หลังจากที่เราเลือกซื้อวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมมากๆกับเมนูนี้ปลากระพงสามรสครับ เอาละครับวัตถุดิบก็คือบางปะกง ปลากระพงนี่ครับเอามาแล่บ้างๆไว้
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องต้องมาล้างน้ำเกลือก่อน
ค่ะ
นะครับก็ขอดเกล็ด ถ้าถ้าซื้อ
ฟักไส้ให้เรียบร้อยค่ะ
ถ้าซื้อที่นี่เขาก็ทำให้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ที่ว่าเราบอกเขาเลยว่าเราเอาไปทำเมนูอะไร
ใช่ค่ะ
นะครับเอาไปทอดเป็นตัวหรือว่าจะแบะก็ได้นะครับยินดีทำให้หมดเลย
ได้เลยค่ะ
อ่าละครับสะดวกสบายมากๆนะครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ก็ เครื่องปรุงนะคะก็มีที่ร้านจะใช้กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกเหลืองสับนะคะ น้ำตาลปี๊บมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่เล็กน้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อ่าไปเป็นสามรสแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดจ้านกันเลยทีเดียว
ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เอาหางลงก่อนได้ไหม
<laughs> แล้วแต่สะดวกค่ะ แต่ทางร้านจะใช้ตรงหัวลงก่อน
ต้องเอาหัวลงก่อนเพราะว่าหางก็ได้จับได้
<laughs> เดี๋ยวจะตัก
น้ำมันท่วมๆร้อนๆนะครับตั้งไว้เลยนะครับแล้วก็เอาปลาลงไป
ช้อนสองช้อนช้อนสองครั้ง เร่งไฟนิดนึงจริงๆใช้ไฟกลางก็ได้ค่ะ ไฟกลางกำลังดีนะคะ
ครับ ครับ
มันจะได้เหลือง
สุกทั่วๆข้างในก็ได้สุกนะแรงมากก็มันจะเกรียมจากนอกนะ
ค่ะ มันจะไหม้ใช่ค่ะ
น้ำมันท่วมๆนะครับมันจะยากตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะไอ้เครื่องปรุงนี่แหละค่ะ
ใช่ครับอยากกินเมนูอะไรนอกเหนือจากทางร้านนี่ก็บอกได้เลย
ได้เลยค่ะ
ที่แบบเมนูของเรานะ
ใช่ค่ะ
อยากกินอะไรแบบ ที่นี่ที่นี่แม่กลองมหาชัย พวกต้มส้มอะไรเงี้ย
สมุทรสาคร ได้ค่ะทำได้หมด
โอ้โหทีเด็ด พี่เต้ครับแล้วพี่เต้เนี่ยทำเรื่องอาหารทะเลมานานนะครับ
ค่ะ ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นกูรูอาหารทะเลหนึ่งท่านนะครับที่ใครอยากจะได้วัตถุดิบอาหารทะเลสดๆมาที่นี่ได้เลยนะครับของทะเลมีหมด
ค่ะ
พี่เต้ครับ
ค่ะ
ปลากระพงนี่นอกจากมาทำสามรสแล้วเนี่ยเราก็ไปทำอะไรอะไร
ค่ะ ก็ที่ลูกค้าสั่งทานกันเยอะนะคะก็มีกระพงทอดน้ำปลานะคะกระพงสามรส
อ่า ครับ
เรามานึ่งซีอิ๊วก็ได้นะคะนึ่งมะนาวก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าอยากทานอะไรก็ทางร้าน ทำให้ได้หมด
นะครับก็สั่งกันได้เลยนะครับ
ค่ะอันนี้ปลาก็เหลืองได้ที่นะคะ
แต่พวกต้มยำเนี่ยเน้นเป็นพวกปลาเก๋า
ปลาเก๋าก็ได้ปลากระพงก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณลูกค้าสั่ง
อ๋อกระพงได้นะครับ ครับ
สามารถทำได้หมด
โอ้โห
เห็นไหมคะจะสีเหลืองสวย
นี่เราทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ
ค่ะ เราจะทำน้ำสามรสกันนะคะ
ครับผมน้ำสามรสวัตถุดิบก็มีตรงนี้นะครับเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ กระเทียมกับพริกใส่รวมไปเลยเลยกระเทียมหมดเลย โอเค พริกใส่หมดเลยก็ได้ลูกโอเค
เชฟไม้นี่คือเป็น เป็นเชฟมือหนึ่งของทางร้านเลย
ใช่เลยค่ะ
นี่
น้ำจิ้มไก่ใส่เลย ใส่หมดเลยหมดเลยลูก โอเคน้ำตาลปี๊บครึ่งหนึ่งไม่ต้องเยอะโอเค พอ มะขามเปียกลูกเอาช้อนตักเลย
ใส่มะขามเปียกลงไป
ช้อนหนึ่ง
น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำจิ้มไก่
นั่นแหละใส่ไปใส่ไปไม่เป็นไรลูก ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรุงรสด้วย
ปลาช้อนหนึ่ง
น้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็พริก พริกใช้พริกของอะไร
ใช้พริกเหลืองก็ได้ค่ะแล้วแต่มีพริกอะไรก็ใช้ได้หมดพริกจินดาก็ได้หรือจะเป็นพริกสวนก็ได้ค่ะ
ก็เคี่ยวไป
อันนี้ก็เคี่ยวนิดนึงนะคะเคี่ยวให้มันข้นๆนิดนึง
ครับ งวดหน่อยให้งวดข้นๆหน่อยอ่า
อ่าใช่ค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ
เอาละครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
มับเขาให้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้ยน่ากินมากๆครับกับเมนูปลากระพงสามรสครับ
นี่ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
คุณผู้ชมครับนี่บอกได้เลยว่าถ้าอยากกินของสดๆแบบนี้นะครับมาที่มหาชัยตลาดทะเลไทยมาได้เลยมาหาพี่เต้ก็ได้
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานมากพบ จะมีหลาย
ได้ค่ะ
พี่เต้ครับเชิญฝากร้านเลยครับ
ได้ค่ะก็นะคะถ้าคุณลูกค้านะคะผ่านมาหรือว่าหาที่ทานไม่ได้ให้นึกถึงตลาดทะเลไทยนะคะร้านพงพันธ์ฟาร์มซีฟู้ดนะคะมีอาหารไว้บริการให้ท่านนะคะยังไงก็เชิญชวนนะคะ
เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
บอกเบอร์โทรมาเลย
ค่ะถ้ายังไงก็สำรองที่นั่งได้นะคะที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง แปด ค่ะ
พงพันธ์ฟาร์มแอนด์ซีฟู้ดนะครับมาหาพี่เต้ได้เลยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าในตลาดทะเลไทยเนี่ยก็จะมีของสดมากๆนะครับที่รองรับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาช้อปปิ้งกัน
ซีฟู้ดค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ซื้อไปทำที่บ้านก็ได้หรือแวะมาหาพี่เต้ก็ได้
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
นะครับโอ้โหเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณตลาดทะเลไทยนะครับขอขอบคุณพี่เต้พงพันธ์ฟาร์มแอนด์ซีฟู้ดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเชฟไม้ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและสำหรับคราวหน้านะครับผมจะไปช้อปปิ้งที่ตลาดไหนและก็จะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับฝากไว้ด้วยครับกับรายการยกโขยงยกขยี้สำหรับวันนี้ผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มไปก่อนครับสวัสดีครับ
ชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ